สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเชิญชวนผู้ประกอบการในจังหวัดระยอง สมัครเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสร้างสรรค์ คุณสมบัติของผู้สมัครมีทั้งหมด 3 ข้อ เป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการประเภทธุรกิจด้านการบริการภายในพื้นที่จังหวัดระยอง เป็นธุรกิจบริการที่ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในธุรกิจ ใช้บุคลากรและวัตถุดิบ หรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากชุมชน มีพื้นที่เป็นของตัวเอง สามารถจัดกิจกรรมของโครงการได้ เป็นพื้นที่เปิดสำหรับแหล่งเรียนรู้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม สิ่งที่ท่านจะได้รับเมื่อผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการดังนี้ ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ด้านการออกแบบบริการจากการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม ด้านการพัฒนาต่อยอดธุรกิจการวางแผนการตลาด ด้านการบริหารจัดการโครงสร้างบุคลากรและการใช้พื้นที่ ด้านการประสานความร่วมมือกับเครือข่ายในชุมชน ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ด้านการใช้อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพื้นที่ในการออกแบบตกแต่งสถานที่
ทั้งยังพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ รวมถึงบริการในด้านอื่นๆ
ได้รับการสร้างแบรนด์ให้น่าจดจำ ได้รับการประชาสัมพันธ์ธุรกิจให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น โดยช่องทางการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ดูดีที่ไอเดียหรือ QR Code ที่แปะไว้ได้เลยค่ะ รับสมัครจำนวนมาก เพื่อคัดเลือกให้เหลือเพียง 1 ผู้ประกอบการ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดโครงการ
ดำเนินการโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
และอย่าลืมมาสมัครเข้าร่วมโครงการกับพวกเราเยอะๆนะ